เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ผมก็ได้ มาตัดไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดู เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพก่อนหน้านี้ให้ดูนะแล้วก็เปรียบเทียบกับภาพตัวนี้ครับ ก่อนหน้าคือรกมากตอนนี้คือโล่งมากนะครับ สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านก็พบกับช่อง Boontum coco กันแล้วครับวันนี้เราจะมาทำการนะครับตัดต้นไม้นะครับที่อยู่ทางเข้าหน้าสวนผมนะครับทุกท่านจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยทางเข้ามันเป็นอย่างนี้เลยเหรอใช่ครับเราไม่ได้ทำการดูแลทางเข้าเรามาหลายปีเลยนะครับต้นไม้มันเลยขึ้นขนาดนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยววันนี้เราทำการตัดกันนะครับแล้วก็อนาคตนะครับตรงนี้นะครับผมจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะทำเป็นร้านค้านะไว้ขายของตรงทางที่รถสัญจรอย่างนี้เลยถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับตรงเส้นทางบ้านแก่งของอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับตรงถนนนะครับ1204ก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะเดี๋ยวผมจะทำต้นไม้ขายตรงนี้เลยปลูกตรงนี้ขายเลยถ้าใครขาดไปผ่านมาบอกว่ามาจากช่องบุญธรรมนะเดี๋ยวเราจะแถมให้อย่างเยอะเลยเดี๋ยวเราไปทำการตัดกันดีกว่าและอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตัดครั้งนี้นะครับเราจะใช้เป็นนี่นะฮะเลื่อยยนต์นะครับถ้าเราใช้มีดตัดอย่างเดียวเราคงไม่ไหวนะครับมือเราคงระบมนะครับแล้วก็ดูท่านะครับอาจจะไม่จบภายในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะทยอยตัดกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมนะครับขอ survey สภาพก่อนตัดก่อนนะฮะนี่นะฮะก่อนตัด รกเหมือนกับป่าอเมซอนเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็จะตัดตั้งแต่เขตตรงนู้น ยาวมาถึงประมาณตรงนี้ ครับก็ ผมนะครับก็ได้ทำการ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับนี่ ตรงนี้คือเกลี้ยงหมดแล้วแต่มันจะเหลือตรงเหลือตอนะพวกนี้เราเอาออกไม่ได้เดี๋ยว ดูดข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาลงเอารถ แมคโครมาถมดินตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับตรงนี้แล้วก็ยังเหลือข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่าย ผลงานที่ผมได้ทำการตัดให้ทุกท่านดูนะตั้งแต่แบบโอ้โห รกๆก็ตอนนี้ก็โล่งเลยเห็นไหม ก็เหลืออยู่ข้างในอีกนะครับ นี่ก็เป็นผลงานของเรานะครับ โล่งเลยครับ กิ่งไม้โอ้โหกว่าจะตัดได้ล่อไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะนี่นะ ตรงนี้ก็โล่งเลยอันนี้เราตัดเฉพาะไม้ใหญ่ก่อนนะครับ ข้างในมันก็จะมีอีกแถวหนึ่งครับนี่ต้นพวกใหญ่ๆ เพราะมันมีร่องน้ำนะครับขั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะมาทำการเคลียร์ตรงนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ผมก็ได้ มาตัดไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดู เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพก่อนหน้านี้ให้ดูนะแล้วก็เปรียบเทียบกับภาพตรงนี้ครับ ก่อนหน้าคือรกมากตอนนี้คือโล่งมากนะครับก็อนาคตนะครับตรงนี้ผมจะทำเป็นร้านค้านะเดี๋ยวไปต่อกันคลิปพรุ่งนี้เลยครับแล้วนี่ก็เป็นวันที่2ของการตัดไม้ของเรานะครับอันนี้ผมก็มากับคุณยายนะครับแล้วก็นี่ก็เป็น สภาพส่วนข้างในนะเดี๋ยวเราจะทำการตัดแค่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆข้างในนี้นะแล้วก็จะเอามากองไว้กับกองพวกนี้นะครับ ครับนี่เราก็ทำการตัดต้นไม้ที่อยู่ข้างในคลองแล้วนะครับก็จะโล่งแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีแต่เศษกิ่งไม้นะครับนี่ก็จะเป็น ตอนที่เราตัดไปแล้วครับก็คือ ตัดเสร็จกันหมดแล้วนะแต่เหลือตัวต้นนี้เนี่ยต้นที่มันสูงๆอันเดียวคือต้นงิ้วนะครับ อันนี้ก็มากับคุณยายนะครับมาให้คุณยายช่วยนะครับก็ โล่งเลยนะครับ กิ่งไม้นะครับเราไม่ได้ทิ้งเปล่าๆนะครับกิ่งไหนที่มันใหญ่ๆกว้างๆเราก็จะเอาไปทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรสะพานเอาไว้ข้ามร่องนะครับเพราะเราไม่มีนะเราก็เลยเอาไม้นี่มาทำนะครับ นี่ครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะมาทำการเก็บกวาดเขาเรียกว่าอะไรเก็บกวาดพวกกิ่งไม้แถวนี้ออกให้หมดเลยนะครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับเช้าวันนี้ก็แดดไม่ร้อนนะครับเราสามารถทำงานได้ทั้งวันเลยนะถ้าแดดเป็นอย่างนี้วันนี้เราก็จะมาทำการเคลียร์พวกกิ่งไม้ที่อยู่ข้างในก่อนนะครับพอเคลียร์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการตัดพวกกิ่งไม้ที่อยู่ลึกเข้าไปอีกนะมันยังมีอีกบล็อกนึงนะที่เราจะต้องทำการตัดนะเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ก่อนเคลียร์ให้มันโล่งมันจะได้เดินง่ายนะนี่นะเรามากับนี่ครับหัวขาวๆนะครับคุณยายบุญธรรมนะครับเจ้าของสวนนะครับ เขามาช่วยดูเขาเรียกอะไรทำเลในการค้าขายของเรานะครับอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปเคลียร์กันเลย